ขอกราบอภิวาทนมัสการขอโอกาส พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพบุพการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสารทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลายตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ พ่อพราหมณ์ขอรับ มารายงานตัวเช่นเคยนะขอรับ <laughs> ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆท่านใดที่กรุณาช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะท่านผู้ที่กดติดตามกดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขมากๆตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกกำลังสนับสนุนช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ขอให้ธุรกิจกิจการงานเจริญรุ่งเรืองสำเร็จเป็นปาฏิหาริย์ดังตั้งใจทุกประการนะขอรับ <laughs> ก็ แจ้งข่าวสาร เพื่อนๆนิดนึงนะครับ อย่างที่พ่อพราหมณ์ได้ให้บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับท่านใดที่ ยังไม่มีหรืออยากจะได้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงเพื่อที่จะเอาไปไว้ ป้องกันตัวป้องกันภัยในยามยุคนี้นะครับ อันนี้แบ่งให้ทำบุญร่วมกันนะครับชุดที่1ก็คือ มี3รายการ ประกอบด้วยธง เรียกว่าธงพุทธมหาพรหมหรือธงพุทธมหาชมพูธงสำหรับขจัดอุปสรรคขจัดแมลงนะฮะธงนี้เป็นเด่นในด้านเมตตา มหานิยมโชคลาภหลวงพ่อให้เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตังค์นะฮะเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะฮะเข้ากระเป๋าสตังค์เราอย่างคล่องตัวนะฮะ ที่2ก็คือเหรียญ ด้านหน้าจะเป็นรูปของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับวัดท่าสุง ด้านหลังจะเป็น รูปยันเกราะเพชรนะครับเหรียญนี้สำหรับแขวนคอนะฮะ สำหรับไปใส่กรอบและแขวนคอนะฮะอย่างที่3ก็คือ ได้สายสิญจน์เชือกถัก7สีนะครับผู้ชายผูกมือขวาผู้หญิงผูกมือซ้ายนะฮะผู้ชายผูกมือขวาผู้หญิงผูกมือซ้ายเด่นในด้านป้องกันภัยป้องกันภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแจ้งคุณด่าพูดผีปีศาจสิ่งอัปมงคลทั้งหลายจะไม่มากล้ำกลายใกล้เรานะฮะโดยเฉพาะยุคนี้ภัยอันตรายรอบด้านเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นควรจะมีไว้นะฮะ3รายการนี้200 บาทครับ จะแบ่งไปทำบุญให้กับเจ้าภาพอีกด้วยนะฮะ56 บาทต่อ1กองบุญนะฮะอันนี้200 บาทฮะแบ่งไปทำบุญให้56 บาท ชุดใหญ่ก็คือชุด4รายการครับนี่มีเป็น สติกเกอร์ยันเกราะเพชรนะฮะอันนี้สำหรับติดหน้าบ้านหรือติดในบ้านก็ได้นะฮะ ไว้ป้องกันภัยในบ้านนั่นแหละสมมุติว่าเรามีความสงสัยว่าในบ้านเราอาจจะมีสิ่งไม่ดีไม่งามอยู่ มีวิญญาณหรือมีใครมาทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามกับบ้านเราก็ นิมนต์อาราธนาอัญเชิญฮะ หลวงพ่อท่านไปอยู่ในบ้านนะครับยันเกราะเพชรก่อนที่อัญเชิญท่านก็ต้องอาราธนาท่านก่อนนะครับเหมือนกับว่า ก่อนที่เราจะอาราธนาท่าน ก็นึกขอท่านนะฮะตั้งนะโมสามจบถ้าจะให้ดีก็ตั้งนะโมสามจบนะฮะแล้วก็ ลึกนึกคุณพระไตรสรณคมนะฮะแล้วก็อิติปิโสสามห้องใช่ไหม ถ้าตามสูตรจริงๆก็ท่านจะมีคาถากำกับแต่พ่อพราหมณ์บอกคาถากำกับไปกลัวทุกท่านจะทำไม่ได้เอาแค่ ท่านบอกว่าเอาแค่ใจอ่ะ ใจนึกเคารพคุณพระรัตนตรัยนะแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อเป็นที่สุดนะพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์หลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัตถุมงคลวัดท่าสูงเป็นที่สุด ขอให้ หลวงพ่อช่วยลูกด้วยนะเจ้าคะว่าอะไรก็ว่าไป ว่าได้ทุกเรื่องสิ่งที่ดีที่งามนะครับอย่างนั้นแหละนะฮะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็จะได้ปลอดภัยจะได้เบาใจจะได้สบายนะฮะอย่างนี้นะ3ชุด ชุด3รายการ200ชุด4รายการ300บาทนะแบ่งร่วมบุญให้กับท่านด้วยถือว่าได้ร่วมบุญร่วมกันอีกกองบุญละ56บาทในเขตบุญของวัดท่าซุงนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวพ่อพราหมณ์ทิ้ง ID Line เอาไว้นะฮะสนใจก็ ทักแชททาง ID Line ทาง Line เท่านั้นนะครับ <laughs> วันนี้ก็ มาพูดคุยกับเพื่อนๆอีก เช่นเคยมีเพื่อนท่านถามมาเมื่อคราวก่อนนู้นนะฮะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย พ่อพราหมณ์มีความเข้าใจนะ แต่อาจจะ ใช้คำพูดหรือสำนวนที่ ถ้าไปขัดใจใครก็ขอเข้ามาขออภัยด้วยเด้อหรือถ้าไปขัดความรู้ภูมิเดิมใครก็ขอเข้ามาขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มีความตั้งใจเจตนาอย่างนั้นพอดีเพื่อนท่านถามมา ท่านถามบอกว่าพ่อพราหมณ์ การเบิกบุญเนี่ย เช่นเรามีบุญ แล้วเราอุทิศบุญให้กับคนอื่นเขาไปเนี่ย บุญเราจะหมดหรือเปล่า แล้วถ้าบุญเรามีไม่พอเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างเช่นท่านยกตัวอย่างด้วยนะอย่างเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูเนี่ย ท่านเป็นคนที่มีบุญ มากมายมหาศาล ถ้าเบิกบุญเอาบุญของหลวงปู่ดูมาใช้เนี่ย มันจะได้ไหม อย่างนี้นะ <laughs> มันจะได้ไหมแล้วเมื่อเบิกบุญหลวงปู่มาใช้แล้วต้องใช้หนี้หลวงปู่หรือเปล่ามีปัญญาใช้หนี้หรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ จริงๆเรื่องนี้มันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็สำนวนโวหารนะฮะ ในการที่จะ ผู้ที่กล่าวผู้ที่บอกออกไปแสดงธรรมออกไป อาจจะไม่พูดให้ชัดเจน มันยังมีความ คลุมเครือค้างๆคาๆในใจพูดไปแล้วมันไม่แจ่มแจ้งฮะ คือพระพุทธเจ้าท่านสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนว่า บุญเนี่ย มันเป็นของเรา เราก็คือเป็นของใครของมัน บุญเนี่ยเราทำมาในอเนกอนันตชาติจะกี่สิบกี่ร้อยอสงไขยกันแล้วแต่โดยเฉพาะท่านพุทธภูมิบุญเนี่ยไม่ได้หายไปไหนฮะ รวมทั้งบาปด้วย บาปก็ไม่ได้หายไปไหนเหมือนกันทั้งบุญทั้งบาปก็จะติดตามตัวเราเป็นเงาตามตัวตลอดกาลตลอดสมัยตลอดไปเลยฮะ แล้วบุญกับบาปเนี่ยไม่มีใครมาแย่งเราไปได้ ไม่มีใครมาเอาของเราไปได้ ต่อให้เราอุทิศบุญวันวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันรอบบุญนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมเข้าใจไหมฮะ บุญนั้นยังอยู่เหมือนเดิมบุญนั้นไม่มีวันหมดนะแถม เราได้บุญเพิ่มก็คือได้ทานบารมีได้เมตตาบารมีจริงปะ ทานแปลว่าการให้เมตตาแปลว่าความรักความสงสารปรารถนาดีอยากช่วยเหลือเขาบารมีเราก็จะแกร่กล้าขึ้นจะเข้มแข็งขึ้นนะเราให้คนอื่นเขามีความสุขนะฮะสมมติว่าเราอุทิศบุญเข้าไป แล้ว ผู้ที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยมีอีกมากมายไม่รู้กี่พันล้านโกฏนะฮะ ต้องใช้คำว่าไม่รู้กี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านโกฏ ที่เขาอาจจะกำลังรอบุญจากท่าน นะฮะท่านที่บุญหนักสักใหญ่สักใหญ่อันนี้พอพระไม่รู้มันก็คนรับเขาก็ต้องอยู่ ในเขตที่มันสามารถรับได้ มันไม่เกินกฎวิสัยมันไม่เกินกฎแห่งกรรมซึ่งเขาสามารถรับบุญนั้นได้นะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ละเอียดอ่อนไปอีกรอบนึงแต่เมืองผีเขารู้ เมืองผีเนี่ยเวลาเขารู้ว่าใครช่วยเขาได้ เขารู้ว่าใครมีบุญพอจะช่วยเขาได้เขาจึงมาขอ บางทีเวลามาขอเรามองไม่เห็นเขาอะ ยกเว้นแต่ท่านที่ได้ทิพพจักขุญาณท่านที่ได้ มโนมยิทธิท่านที่ได้ แบบได้ ฌานสี่ได้สมาบัติ8เนี่ยได้พิญญาอย่างเงี้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็จะรู้ใช่ไหม แต่อย่างเราธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้สมาธิอะไรชัดเจนขนาดนั้นเนี่ย อาจจะไม่สามารถเห็นได้แบบนั้นแต่อาจจะรู้ได้ด้วยความรู้สึก เช่น ไปที่ไหนแล้วขนลุกขนพองขนสู้ชูชันอย่างเงี้ยนะ เราก็อาจจะอนุมานได้ว่าโอ๊ยถ้าไปที่ไหนขนลุกขนพองขนสู้ชูชันเนี่ยอาจจะมีเทพเทวดาตรงนั้นท่านดูแลท่านรักษาท่านคุ้มครอง หรืออาจจะมีคนอื่นลูกหลานเหลนโหลนที่เขา ต้องการบุญจากเราอุทิศเลยครับถ้าเป็นอย่างนั้นอุทิศเลย อิทังบุญญาพลัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในอาณาบริเวณทั้งหมดนี้ด้วยบุญแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมดขอท่านทั้งหลายจงโมทนาและจงมีความสุขความเจริญในทิพยสมบัติบริบูรณ์พูนผลยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญทั้งที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ตลอดจนข้าพเจ้าได้บรรลุพระโพธิญาณขอท่านทั้งหลายจงโมทนา อย่างนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นทานบารมีทานแปลว่าการให้บุญให้กุศลให้คุณงามความดีให้เขามีความสุข นะ แล้วก็ ได้บารมีเยอะเลย นะฮะเมตตาบารมีก็ได้ได้ถ้าได้ก็ถ้าไล่ก็ได้หมดเลยครบบารมีทั้ง10มาครบอ่ะทานมาศีลก็ต้องมาศีลมาเนกขมะก็ต้องมาปัญญาก็ต้องมา วิริยะก็ต้องมาขันติก็ต้องมาใช่ไหมสัจจะก็ต้องมาอธิษฐานก็ต้องมาอย่างเงี้ยเมตตาก็ต้องมาอุเบกขาก็ต้องมีอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้น กรณีอุเบกขาเช่นสมมุติว่าเราแบบ อย่าง เรื่องของโลกเนี่ยมันพูดไม่ได้มันพูดลำบากเข้าใจปะ แต่เรื่องของเมืองผีมันพอพูดได้ไงนะฮะ กรณีที่สิ่งใดที่ คนนี้แม่ง ทำความเดือดร้อนให้แก่ชาวโลกหรือทำความเดือดร้อนให้แก่กูนี่หว่าแต่ถ้าใครมีบุญบารมีมากพออะไรพอเนี่ยนะแบบ หนักๆเนี่ยล้นๆเนี่ยมีเมตตามหามีเป็นล้นๆก็ อุทิศให้ นะแต่ก็ มีอุเบกขาอยู่ด้วยไอเรื่องที่มันทำไม่ดีก็ช่างหัวมันไอเรื่องที่มันจะทำบาปทำกรรมก็ช่างหัวมันแต่ตอนเนี้ยฉันเนี่ย ต้องการอุทิศบุญให้กับเธอเผื่อเธอจะได้มีความสุขได้บ้างเป็นกรณีประมาณอย่างเงี้ยนะกรณีอุเบกขา นะฮะเพราะฉะนั้น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆโดยเฉพาะ ท่านหนอพุทธภูมิ เป็นหน้าที่ของพวกเราท่านนั่นแหละนะฮะ อุทิศไปเถอะไม่มีอะไรเสียหายอย่างแน่นอนนะถ้าสายหลวงปู่ดูท่านเรียกว่าการปรับภพภูมิใช่ไหม การปรับภพภูมิก็คือการอุทิศบุญกุศลนี่แหละ ภพภูมิก็คือภูมิก็คือเป็นที่อยู่ ภพก็คือ ที่เขาไปเสวยภพนั้นๆอยู่เช่นเขาไปเป็นสัมภเวสีเขาไปเป็นเปรตจำพวกที่12โมทนาได้นะ อย่างเงี้ยไปเป็นอสุรกาย1อสุรกาย2เนี่ยเขาก็โมทนาได้นะถ้าเราให้เขาอสุรกายแต่อสุรกาย1เขาไม่ค่อยโมทนาหรอก เพราะว่าเขา นั่นแหละมันอาจจะเป็นเหตุผลต้นกรรมหรือว่าวิบากของท่านเลยแต่ก็ไม่ได้ว่าท่านนะไม่ได้ไป ขัดตราทับหรือไปว่าท่านนะ <laughs> พูดถึงให้ชาวโลกเขาเข้าใจ วิญญาณที่เขา เร่ร่อนหรือวิญญาณที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากในภพภูมิมีอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอุทิศเถอะครับ อุทิศและบุญกุศลเราไม่มีวันหายอย่างแน่นอนบุญกุศลก็ยังอยู่กับเราการปรับภพภูมิก็คือปรับภพภูมิปรับภูมิให้เขามีความสุขขึ้น ภพเนี่ยแปลว่าที่อยู่นี่แหละภูมิกับที่อยู่ที่อาศัยภพกับภพของเขาที่เขาไปเสวยภพชาติ อุทิศบุญให้เขาก็ให้เขามีความสุขขึ้นจากปรับภพภูมิที่เขามีภูมิที่ต่ำก็ให้เขามีความสุขขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะ อย่างพ่อพราหมณ์นี่อุทิศบุญกุศลวันวันหนึ่งเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบต่อกี่สิบรอบอุทิศหมด อุ้ย ถ้าพูดถึงพ่อพราหมณ์นะเดี๋ยวจะว่าเวอร์จริงๆตลอดเวลาเลยแม้แต่เวลากินข้าวเวลาเข้าห้องน้ำหรือเวลาเอาข้าวไปให้ ไม่ไปให้ นกให้มดให้หมาให้จรจัดอะไรข้างนอกข้างนอกอุทิศหมดอุทิศตลอดเลยนะฮะ นี่แหละ ไม่เสียหายบุญเราไม่มีหมดนะแล้วเพื่อนท่านบอกว่าแล้วเบิกบุญ กรณีเบิกบุญนี่อาจจะใช้คำพูดที่ผิดนะฮะ คือบุญเนี่ยแปลว่าบุญเนี่ยสามารถที่จะโมทนาได้ พระท่านบอกว่าปัตตานุโมทนาใหม่นะ บุญใดๆก็ตามที่เห็นคนอื่นเขาทำบุญเขาทำกุศลน่ะ เขาทำคุณงามความดีแล้วใจเราเกิดศรัทธาถ้าใจเราเกิดศรัทธาแสดงว่าจิตใจเรามีมุทิตาจิตใช่ไหมมีจิตใจที่อ่อนโยนเห็นคนอื่นเขาได้ดีเห็นคนอื่นเขาทำบุญทำกุศลก็พอที่จะยินดีด้วยนะก็โมทนาเขาบุญกุศลที่ท่านนึกในใจนี่แหละไม่ต้องไปขอโมทนากับเขาต่อหน้าต่อตาหรอกนึกในใจโอ้ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำและข้าพเจ้าขอโมทนาเด้อสาธุนี่นะ คนทำได้ 100% ใช่ไหมคนโมทนาได้ 90% พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนโมทนาได้ 90% นะแต่ถ้า ท่านต้องการจะปัตตานุโมทนาใหม่ แบบฉลาดฉลาด นะ ตื่นเช้ามาก็ ไหว้เลยระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยเลยนะฮะ กุศลผลบุญอันใดที่พ่อแม่เนี่ยระลึกนึกถึงจะไหมกุศลผลบุญอันใดที่พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ พระวิสุทธิเทพที่ดินแดนแห่งพระนิพพานทุกๆพระองค์ ได้บำเพ็ญมาด้วยดีแล้วข้าพระพุทธเจ้าขอโมทนาสาธุสาธุสาธุ ที่ดินแดนพรหมโลกที่ดินแดนเทวโลกที่ดินแดนยมโลกที่ดินแดนมนุษย์โลกที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นบุญบารมีเป็นสัมมาทิฏฐิพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ทั่วทั้งโลกธาตุนี้ข้าพเจ้าขอโมทนาสาธุสาธุสาธุเห็นไหม ฉลาดไหม <laughs> ได้มากกว่าเจ้าของอีกใช่ไหมก็โมทนาทั้งหมดอ่ะแดนพระนิพพานก็โมทนาแดนพรหมโลกก็โมทนาแดนเทวโลกก็โมทนาแดนยมโลกก็โมทนาแดนมนุษย์โลกก็โมทนา แต่บางคนไม่เข้าใจว่าการโมทนามันได้บุญมันได้เลยแล้วบุญนั้นจะมีกำลังกับเราที่พ่อพราหมณ์อุทิศบุญให้วันหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่สิบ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 รอบเนี่ย เป็นโอ้เป็นสิบแล้วเพราะว่าพ่อพราหมณ์ว่าเลย10 รอบ เพราะพ่อพราหมณ์มีกำลังบุญจากการโมทนาด้วยไงโมทนาบุญเนี่ยใช่ไหมฮะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการเบิกบุญ ก็คือการโมทนานั่นแหละนะฮะไม่ต้องไปเบิกบุญท่านมาบุญท่านก็อยู่ของท่านนั่นแหละบุญท่านไม่มีหมดไปไหนบุญเนี่ยมันเป็นรูปมันเป็นนามธรรมมันไม่เหมือนกับมนุษย์โลกใช่ไหมฮะบางคนเพื่อนๆบอกว่าไปฝากธนาคารเอาไว้ แล้วไปเบิกเงินมาจากธนาคารเงินจากธนาคารมันก็หมดที่อะไรประมาณอย่างเงี้ย เรื่องของโลก ทิพย์มันไม่เหมือนกับโลกเรา มันคนละตรรกะมันคนละเรื่องเลยนะฮะ แล้วสมมุติว่าเพื่อนเขาบอกว่าแล้วเราไปติดหนี้เขา เราไปติดหนี้เขาคนอื่นเขาเนี่ยหมายถึงว่าไปขอบุญเขามาไปเบิกบุญเขามาเราต้องใช้หนี้เขาไหมแล้วเราจะใช้เขาหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้สบายใจได้เลยว่า ไม่มีกรรมอันใดต่อกันแม้แต่นิดเดียวแต่เราใช้คำพูดผิดเราใช้ความรู้สึกที่มันผิดพลาดนิดเดียวคำว่าเบิก เบิกก็คือเราโมทนาสมมุติเราต้องการโมทนาบุญหลวงปู่ดูใช่ไหมสาธุบุญที่เจ้าพระคุณหลวงปู่ดู ได้บำเพ็ญมาด้วยดีแล้วท่านที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตบุญพระโพธิญาณที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมาด้วยดีแล้ว ก็ว่าไปนะ ลูกขอโมทนาสาธุสาธุสาธุนี่ไง เราได้บุญหลวงปู่มาแล้วเนี่ย 90% แหละ คือโมทนากับท่านแล้วก็เอาบุญนั่นแหละมาอุทิศนะฮะไม่ใช่ไปเบิกนะฮะไม่ใช่ไปเบิกเหมือนธนาคารนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ นี่คือโลกเมืองผีเป็นอย่างนี้นะแต่ความเข้าใจของโลกมนุษย์เราเนี่ยอาจจะใช้สำนวนใช้โวหารใช้คำพูดที่ทำให้ชาวโลกสับสนกันเองนั่นแหละนะฮะผลสุดท้ายก็สับสนกันเองแล้วก็ไม่เข้าใจ อย่าประมาทในชีวิตเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในชีวิตของ เราทุกชีวิตเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันสั้นจะตาย เกิดมาคนละไม่กี่ปีไม่กี่สิบปีเดี๋ยวก็ตายจากกันหมดแล้ว เนี่ยนะฮะ แล้ว ที่พ่อพราหมณ์ได้ไป ดูได้ไปพิจารณาดูได้ไปดูคำทำนายของคุณครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเนี่ยซึ่งพ่อพราหมณ์ก็พูดตลอดมาพูดมาจะเป็นปีแล้วพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว บอกว่าโลกนี้มันจะยังไม่มีอะไรดีขึ้นในห้วงระยะเวลานี้จนกว่าระบบกรรมล้างโลกหมด ระบบกรรมตอนแรกท่านจะล้างโลกมีกำหนด12ปี แต่พอมันเกิดโคโรนาไวรัส19ขึ้นมามันเกิดเขาดูเจตนาแห่งกรรมของชาวโลกนะชาวโลกที่กระทำว่ามีจิตใจที่เป็นยังไง ถ้ามันเสื่อมทรามต่ำตมหนักจนเกินไปบางทีระบบกรรมอาจจะเลื่อน เร็วขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะปี65 66 67อาจจะเห็นการล้างโลกก็ได้อาจจะไม่ใช่71 72 73 74ก็ได้นะอันนี้ผมไม่ได้ไปขัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ให้คำทำนายมานะครับไม่ใช่นะผมกำลังเปรียบเทียบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ เหตุผลต้นกรรมของมนุษย์ ถ้าสมมติณขณะนี้ มนุษย์เห็นความทุกข์ เช่นเห็นความทุกข์เกิดจากโคโรนาโควิด -19 เนี่ย แล้วรู้สึกสำนึก ว่าการกระทำตรงนี้มันทำให้เฮ้ยแม่งเดือดร้อนกันหมดทั้งโลกเลยว่ะ คนทำก็เดือดร้อนคนที่ไม่รู้เรื่องอินโดนีเซียก็เดือดร้อนดูสิตายไปไม่รู้ตั้งกี่ล้านตั้งกี่ล้านแล้วก็ในอนาคตไม่รู้ว่าตายไปอีกกี่ล้านคนเป็นสิบสิบล้าน มันเป็นบาปเป็นกรรมนะอุ้ยอย่างนี้ใช่ไหมแต่คนทำเขาไม่สำนึกไงนึกออกว่าเขาไม่สำนึกเขาคิดว่า ทำแล้วมันได้เป้าหมายเขาได้ตามเป้าตามอะไรแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เขาทำมันเป็นบาปมันเป็นกรรมไงนึกออกไหมมันเป็นอกุศลกรรมไงที่พระพราหมณ์เรียกว่าฝ่ายมารฝ่ายอธรรมก็คือเรื่องนี้ มันเป็นบาปมันเป็นกรรมมันเป็นอกุศลกรรมก็เลยกลายเป็นว่าฝ่ายมารฝ่ายอธรรมฝ่ายมารแปลว่าผู้ขัดผู้ขวางผู้ฆ่าความดีทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งฆ่าชีวิตของคนในโลกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะเพราะอะไร เนี่ยถ้ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์จริงอะไรจริงก็ระบบกฎแห่งกรรมเขาอาจจะ เลื่อนเวลามา ในเมื่ออยากจะเป็นอย่างนี้กันนักใช่ไหม ก็จัดให้ตามเจตนาแห่งกรรมเลยนะ เพราะพราหมณ์ดูมาแล้วแล้วก็พูดคุยกับท่านมาแล้วอะไรขั้นมาแล้วนะฮะส่วนตัวนะฮะ ท่านบอกว่ามันเป็นกรรม มันเป็นกรรมของชาวโลกนะรวมทั้งเป็นกรรมเดิมของชาวไทยด้วย รวมทั้งเป็นชะตากรรมที่ชาวไทยชาวโลกจะต้อง หมายถึงอะไรจะต้องเผชิญใช่ไหม ต่อให้เราไม่ได้ทำเราก็ต้องเผชิญ นะฮะเราไม่ได้ทำชาตินี้แต่ว่าในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคย เนื่องกับเขามาจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นพอเนื่องกับเขามาปุ๊บมันก็เลยเนี่ยจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นไปด้วยนะทุกเรื่องราวใช่ไหม ไม่ว่าจะเรื่องเห็นไหมสงคราม ในแต่ละประเทศหรือไม่จะเกิดการประท้วงอะไรต่างๆนานาต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ย ท่านบอกว่ามันจะหนักกว่านี้หนักกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆก็เตรียมตัวเถอะนะครับ ต่อไปมันจะลำบากกว่านี้ข้าวยากหมากแพงอะไรต่างๆนานามันจะเกิดขึ้นนะภาวะเงินเฟ้ออะไรก็จะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะล่มสลายหมดทั้งโลกนั่นแหละไม่ใช่แค่บ้านเราเมืองเราแล้วนะฮะคอยดูเอากันแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะฮะ เป็นห่วงก็เป็นห่วง นะครับแต่ว่า สิ่งที่เป็นห่วง มันแก้ไขกันได้แต่ว่าชาวโลกเขาไม่แก้ไขไงนึกออกไหม ชาวโลกไม่ใช่ชาวโลก โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจก็คือประธานาธิบดีถูกต้องไหมนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลหมดทั่วทั้งโลกนั่นแหละ ถ้าคณะรัฐบาลหมดทั่วทั้งโลกเขาหันหน้าเข้าหากัน เขาไปประชุมกันทั้งโลกถกปัญหาว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไง แล้วก็ยืดอกยอมรับผิดต่อไปก็จะมีความบูรณาการร่วมกันทำงานร่วมกันอย่าเอาผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่าไปคิดถึงกับผลประโยชน์ต่างคนต่างอยากได้ก็ชิบหายบรรลัยไปหมดแล้วนะบรรลัยหมดทั้งโลกนี่เห็นไหม เพราะอะไรเพราะ พวกนี้มันอยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้สรรเสริญจึงมีการคดการโกงการคอร์รัปชัน หมดไปทั่วทั้งพาราหมดไปทั่วทั้งแผ่นดินไทยแผ่นดินโลก คนเลยมันยุคสมัยสังคมมันเลยเสื่อมไง เสื่อมหนักๆอย่างที่ท่านเห็นต่อไปเสื่อมกว่านี้เพราะอะไรเพราะโลภความโลภของคนนี่ไงมันถึงไม่ลงตัวเข้าใจปะ แต่ถ้าเอาศีลธรรมเอาคุณธรรมเอาจริยธรรมเอาคนงามความดีมาบูรณาการทำร่วมกัน ไม่ยากเลยง่ายมากแล้วไม่ต้องใช้เงินนะฮะ บูรณาการให้ เนี่ยนะ ให้ทุกคนมีศีลรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ย รณรงค์เรื่องศีลว่าศีลมีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์สังคมมนุษย์มีความสำคัญกับมนุษยชาติยังไงแล้วต่างคนต่างรักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีลไม่เบียดเบียนกันไม่ประหัตประหารกันไม่ลักขโมยกันไม่พูดผิดในกามต่อกันไม่พูดโกหกหลอกลวงกันไม่ดื่มสุราเมรัยหรือสนับสนุนส่งเสริมสิ่งเสพติดทั้งหลาย พูดแค่นี้โลกก็แทบจะสงบมา 70-80% แล้วใช่ไหม นะแต่สำคัญคือคนในโลกไม่ทำพอในโลกไม่ทำแล้วถามว่าใครจะมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้จริงหรือไม่จริงจริงระบบกรรมเขาถึงต้องล้างโลกไง พ่อพราหมณ์พูดให้เห็นภาพไงนี่แหละเขาถึงต้องล้างโลกแล้วล้างจริงๆไม่ใช่ล้างเล่นๆคอยดูเอากันแล้วกันว่ามันขนาดไหน นี่แค่ช่วงเริ่มต้น ที่เห็นเนี่ยแค่เริ่มต้นนะ แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะนี่ นะฮะต่อไปมันจะหนักกว่านี้เยอะอย่างที่พ่อพราหมณ์บอกก็คอยดูเอากันแล้วกันแล้วถามว่าโอ้ยพ่อพราหมณ์พูดแล้วจะทำยังไงอะ อย่างที่พ่อพราหมณ์บอกว่า ตัวเรานั่นแหละ ตัวเรานั่นแหละเปลี่ยนแปลงข้างนอกไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเดี๋ยวนี้นะฮะ จริงๆฮะ มีอะไรที่เป็นความดีความงามเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอะไรก็งัดเอามาใช้ให้หมดมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่กำลังใจของเรานั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ชาวโลกอะไรจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงในโลกไม่ได้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรา ถ้าตัวเราทุกคนในโลกสมมุติตัวเราทุกคนในโลกอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โลกมันก็จะดีตามมา โดยเฉพาะพวกที่บริหารจัดการแผ่นดินถูกต้องป่ะนะฮะแต่ในความเป็นจริงทุกอย่างมันจะยังไม่มีดีก็บอกแล้วว่ายังไม่มีดีเพราะคนมันคิดไม่ได้ มันนึกไม่ถึงมันเป็นมิจฉาทิฏฐิไง นะมันเป็นมารมันเป็นอธรรมไงให้อำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเข้าไปครอบคลุมจิตใจไงเลยเกิดความโลภไง ไปเห็นแต่สิ่งภายนอกไปเห็นแต่ประโยชน์ภายนอกไงแต่ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสมมุติประจำโลกใช่ไหมคุณมีเงินเป็น500,000 ล้านมีเงินเป็นล้านล้าน3 ล้านล้านผลสุดท้ายตายไปเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลย จริงหรือไม่จริงสิ่งที่เอาไปได้คือบุญกับบาป คนฉลาดคนมีปัญญาคนมีบารมีดีเขาจึงพยายามที่จะสร้างบุญทำกุศลไงใช่ไหมส่วนคนที่ มีบารมีน้อยหรือมีกรรมเข้ามาบังหรือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะสร้างแต่บาปแต่กรรมแต่กอบแต่โกยแต่ผลแต่ประโยชน์ทั้งนู้นทั้งนี้โลกมันก็เลยไม่สมดุล มันไม่เสถียรนะความเหลื่อมล้ำก็มีการแบ่งแย่งชนชั้นก็มีอะไรก็มีมันเป็นกลไกของโลกเท่านั้นแหละของชาวโลกที่มันสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะในพวกชนชั้นปกครองสูงๆเหมือนที่พ่อพราหมณ์พูด จริงหรือไม่จริง อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ เพราะฉะนั้น ถามว่าแล้วต่อไปในอนาคตเราจะอยู่กันยังไง เพราะพราหมณ์บอกได้คำเดียวครับ มันจำเป็นต้องอยู่ แล้วเราอยู่อย่าง มีคุณค่าดีกว่า เราอยู่อย่างคนมีศีลมีธรรมดีกว่านะฮะ ทำงานเราก็ทำไปตามอัตภาพของแต่ละคนนั่นแหละทำมาหากินอาชีพอะไรก็ทำไปทำงานอะไรก็ทำไป แต่เราจะมาให้เน้นสำคัญเรื่องศีลเรื่องธรรม แทนที่จะไปพูดเรื่อง ไอ้เรื่องร่ำเรื่องรวยเรื่องอะไรตอนนี้น่ะไปพูดกันมันเป็นเรื่องของภายนอกไงมันพูดกัน จะรวยกันได้ยังไงล่ะเมื่อสถานการณ์ในบ้านในเมืองเป็นอย่างนี้สถานการณ์โลกเป็นอย่างนี้จะรวยกันยังไงล่ะพ่อพราหมณ์ก็งง ขนาดคนที่รวยอยู่แล้วยังล้มเลยจริงป่ะเนี่ยคนที่รวยระดับไหนไหนไหนที่มีกิจการอะไรก็ยังล้มกันระเนระนาดเลยใช่ป่ะ แล้วนับภาษาอะไรกับคนบ้านๆอย่างเราเนี่ยอย่างพ่อพราหมณ์นี้อยู่ได้ก็บุญแล้ว <laughs> ได้พึ่งใบบุญพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วพึ่งใบบุญของท่านทั้งหลายด้วยนั่นแหละเนื่องกันมันเป็นประโยชน์ของทุกฝ่ายนั่นแหละมันไม่ใช่ประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมฮะ อย่างนี้นะ ถ้าพาคนในครอบครัว มาเน้นเรื่องศีลเรื่องธรรมเน้นการเรื่องสัมมาอาชีพเน้นเรื่องมรรคมีองค์8เน้นเรื่องการสร้างบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีเน้นกันเรื่องนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่ม มันอย่างน้อยก็เย็นในครอบครัวใช่ไหมครอบครัวก็ ครอบครัวถ้าไม่มีใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีแต่คนมีแต่ความรักมีแต่ความเมตตามีแต่คนปราณี ร่มเย็นเป็นสุขไหมมีเป็นสุขครอบครัวไม่มีใครลักไม่มีใครขโมยเลยมีแต่คนอยากจะให้ทานอยากจะให้มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันมีความสุขไหมมีความสุขครอบครัวไม่มีใครประพฤติในกามเลยนะต่างคนต่างตั้งมั่นอยู่ในสถานะของตัวเองไม่ล่วงละเมิดกามกาเมของกันและกันนั่นแหละนะมีความสุขไหมมีความสุขทุกคนพูดแต่ความจริงพูดแต่ความสัตย์ทุกคนจะเชื่อถือกันไหมก็เชื่อถือกันทุกคนไม่ดื่มสุราไม่ได้ไม่ดื่มสิ่งเสพติดครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไหมอยู่เย็นเป็นสุข สงบได้ไหมสงบนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรามันไม่ได้อยู่ที่ใคร นะ จริงๆสร้างคุณงามความดีก็ทำไป นะทำมาหากินก็ทำไปนะ ที่สำคัญก็คือ มันจำเป็นทำไมมันถึงจำเป็นบางคนบอกว่าโอ๊ย คือ คนรู้ไม่ถึงแล้วไม่เข้าใจนะบางถ้าพ่อพราหมณ์พูดตรงๆเดี๋ยวจะมาว่าพ่อพราหมณ์อีกนะ เรื่องของวัตถุมงคลเนี่ย ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมันมีความสำคัญกับยุคนี้มากๆจริงๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีวัตถุมงคลดีๆหลวงพ่อดีๆหลวงปู่ดีๆเอาขึ้นคอเถอะครับเอามาเป็นที่พึ่งทางใจ เมืองผีท่านมองไม่เห็นท่านไม่รู้ แต่พระเครื่องของท่านหลวงพ่อของท่านท่านเคารพท่านอาจจะช่วยท่านอยู่ก็ได้ให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะในทุกๆเรื่องราวในโลกนี้เรื่องราวในโลกนี้มันมีอันตรายเยอะแยะมากมายเลยมีไหมมีหมดเลย <laughs> ภัยจากธรรมชาติอันตรายไหมอันตรายจากโรคระบาดโควิด -19 นี่ก็หนักใช่ไหมหนัก มนุษย์กับอมนุษย์เนี่ยอันตรายไหมอันตรายถูกต้องไหม แล้วเดรัจฉานวิชามีไหมคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์ลมเพลมพัดมีไหมมี ดังนั้นใครช่วยได้เรื่องเหล่านี้เราไม่รู้อะ เราไม่รู้อะแล้วถามว่าถ้าเราบอกว่าปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อย่างเดียวก็ได้แล้วเขาทำอะไรไม่ได้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าท่านตั้งมั่นอยู่ในศีลได้ตลอด24ชั่วโมงตลอดทุกลมหายใจแล้วท่านจะไม่พลาดบ้างจริงปะถ้าท่านเปิดช่องโหว่จิตใจท่านไปลงละเมอเพ้อพกกับทางนู้นทางนี้ทางนั้นไอ้ช่วงนั้นนะเขาเข้ามาได้แล้วจริงปะ แต่ถ้ามีวัตถุมงคลอยู่กับตัว มีกับตัวกับจิตกับใจท่านอาจจะช่วยป้องกันได้นะครับฉะนั้นพ่อพราหมณ์ไม่ได้เชียร์แค่หลวงพ่อวัดท่าซุงหรอก วัตถุมงคลหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ได้ที่ท่านมั่นใจ เอามาติดตัวไว้เถอะครับจริงๆนะฮะเอามาติดตัวไว้เถอะครับอย่างพ่อพราหมณ์นี่มีเยอะพ่อพราหมณ์มีเยอะ <laughs> มีทั้งข้อแขนก็มีนะมีทั้งแหวนก็มี แหวนจักรพรรดิของวัดท่าซุงกับแหวนจักรพรรดิมนพการนะ เนี่ยก็มีนะสร้อยหลวงพ่อหลวงปู่ก็มีนะ <laughs> อย่างเงี้ย พ่อพราหมณ์จึงมีความรู้สึกว่ามันพออยู่ได้มันมีความรอดปลอดภัยเข้ามาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับยุคนี้ โลกมันเป็นอย่างนี้เราก็ทำใจยอมรับมันเถอะว่ามันจะต้องเป็นนะ เราไปเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้แต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ เราต้องอยู่กับโลกใบนี้ทั้งที่บางคนไม่อยากอยู่โดยเฉพาะพ่อพราหมณ์ไม่อยากอยู่เลยจริงๆ ไม่ได้พูดให้ห่อเหี่ยวนะแต่พูดให้เห็นธรรม ที่ไม่อยากอยู่เพราะอะไรมันเห็นทุกข์เห็นโทษของโลกนะ เห็นความนี่แหละ กำเกลื่อนกลโอลหมานทุกยากลำบากนานาสารพัดสารพันก็เลยไม่อยากอยู่อีกอย่างหนึ่งก็ ไม่รู้จะไปช่วยชาวโลกยังไงถ้าชาวโลกไม่ช่วยเหลือกันเองพระพุทธเจ้าก็ช่วยใครไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ช่วยได้เฉพาะคนที่เขาเชื่อถือที่เป็นสาวกที่เป็นคนเชื่อถือศรัทธาแล้วมาปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลใช่ไหม เราเองก็เช่นเดียวกันต่อให้มีความปรารถนาเราไม่มีอานุภาพเท่ากับพระพุทธเจ้าเลยไม่ได้หนึ่งในโกศพระพุทธเจ้าเลยแต่อยากจะให้ชาวโลกสงบร่มเย็นเป็นสุข ถามว่าทำได้ไหมเราทำไม่ได้แต่ ชาวโลกทุกคนต้องช่วยกันการจะช่วยกันได้นั่นคือน้อมนำเอาพระธรรมน้อมนำเอาศีลเอาธรรมไปปฏิบัตินั่นแหละนะฮะมีทางนั้นทางเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับ โลก อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแน่นอน 100% ทุกคนรู้แล้วแหละตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกรู้ว่ามันจะลำบากหนักขึ้นกว่านี้ต่อไปในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนสถานการณ์โลกสถานการณ์ในประเทศไทยเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่จะมีอัศวินม้าขาวมาช่วยหรือไม่เราก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือเราต้องอยู่กับโลกการอยู่กับโลกนี้ได้ต้องมีศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนานะมีวัตถุมงคลที่ดีของดีเอามา ห้อยคอป้องกันตัวรักษาคุ้มครองคนในบ้านนะครับเพราะภัยอันตรายมีรอบด้านสุดท้ายนี้ขอ ความสุขความเจริญความคล่องตัวปลอดภัย ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารในด้านคุณงามความดีทั้งหลายตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ